สวัสดีครับพบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่า ขอตกใกล้ๆบ้านก่อน ก็นึกที่ไหนไม่ออกก็เลยมาที่ซอย9ครับ ศรีมหาโพธิ์ซอย9หรือวัดโพธิ์ซอย9นั่นแหละ ก็ขอประทานอภัยนาๆด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะไปลอง ตอนคลิปที่แล้วที่ผมพูดไว้ว่าจะไปลองปลายี่สกข้างใน พอดีเมื่อวานเข้าไปแล้วครับ ไม่มีที่จอดรถด้วย และอีกอย่างหนึ่งทางเล็กมากเลย มันจอดข้างทางไม่ได้เลย และอีกอย่างผักบุ้งเขาปลูกผักบุ้งไว้ข้างๆเราตีไม่ได้ ก็เลยกลับ ดีกว่า แล้ววันนี้ก็เลยมาที่ ศรีมหาโพธิ์ซอย9แต่มาถึงปุ๊บ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมาย สภาพน้ำ น้ำดำปึ๊ดเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรน้ำเสียหรือไงไม่รู้ งานเข้าอีกแล้วไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า นะพอมองเห็นไหมว่าน้ำมันดำมากเลย นี่เลยเอาเบ็ดลงแค่3คันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะตกสปิวด้วย กันหน้าดินไม่กิน อย่างน้อยก็ยังมีสปิว เผื่อจะได้มีผลงาน แล้ววันนี้อากาศ <laughs> ขรึมแต่เช้าเลย แล้วอากาศเย็นด้วย ขรึมรอบเลย แดดแทบไม่มีเลย ขรึมรอบเลย น่าจะฝนตกด้วยอากาศก็ไม่เป็นใจน้ำก็ดำอีก ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง ก็ผมคงจะมาใหม่นี้อีกแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็คงจะมาอีกทีก็ปลายปีเลย ผมว่าผมจะเว้นช่วงมันบ้าง มาบ่อยๆกลัวนาๆก็จะเบื่อกัน เพราะที่ตกปลามันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกครับ ก็อย่างที่นาๆคนที่เคยติดตามก็น่าจะพอรู้ว่า ผมไปที่ไหนมาบ้างก็น่าจะอยู่แค่แถวๆนั้นแหละ ที่เห็นไปไกลสุดที่ผมไปก็คือสุพรรณแค่นั้นเองเขื่อนกระเสียวนะที่ผมไปไกลสุดแล้ว ส่วนจะลงทะเลก็ไปไม่ได้หรอกตอนนี้ อากาศแปรปรวนแล้วอีกอย่างน้ำมันก็แพง สู้ค่าน้ำมันไม่ไหว เมื่อวานผมเติม500น้ำมันขึ้นมานิดเดียว ยังไม่แตะขีดดีเลย เลยบอกโอ้อย่างนี้1,000ได้ถึงครึ่งถังเปล่า ก็เลยคิดว่าหาตกเอาแถวบ้านนี่ก่อน เผื่อมันจะมีผลงาน อย่างน้อยก็ตัวสองตัวก็ยังเป็นกับข้าวได้ ช่วงนี้ก็ประหยัดกับข้าวด้วย ไม่ใช่ประหยัดกับข้าวประหยัดเงิน มันมีปลานะแต่มันขึ้น อยู่ผิวน้ำนะปัญหา อยู่ฝั่งโน้นหมดเลยเป็นปลานิล ส่วน ยี่สกผมชักไม่แน่ใจแล้วตอนแรกว่าจะมาหายี่สกเห็นน้ำดำอย่างนี้กลัวยี่สกมันจะไปน้ำดีๆหมดไง คงจะวิ่งลงไปหาน้ำดีๆอยู่ เอาเป็นว่าตามรับชมกันดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูกันว่าผมจะมีแต้มหรือเปล่า อ้อลืมบอกไปวันนี้เหยื่อผมจะมี2คัน ที่ใช้ลำเก่าของเมื่อวาน ผมลองไปตีคันหนึ่ง แล้วทีนี้ มันจอดรถจอดอะไรไม่ได้ผมก็เลยกลับ เป็นลำเหลือของเมื่อวานแล้วก็ลำใหม่ของวันนี้มีอยู่คันหนึ่ง ก็จะมีลำขนมปังเหมยเขียว วันนี้ลองเปลี่ยน เหมยเขียวดูบ้าง ไฮเกตลงบ่อยแล้ว ถ้าเหมยเขียวไม่กินก็โทษสภาพน้ำเลย <laughs> ธรรมดามันต้องมีกินบ้างแหละตรงเนี้ย ถ้านะติดตามมาเคยมีที่ผมได้ ไอ้ยี่สกอ่ะได้บ่อยมากเลยตอนนั้น ตอนนี้มาเปิดใหม่ใหม่ ปลานิลก็ไซส์ดีๆ พูดเยอะแล้วครับ ดูกันตกปลาดีกว่า มีสาวๆจูงหมามาด้วย ไม่เอาดีกว่าไม่ซูมดีกว่า เดี๋ยวเพื่อญาติๆเขาดู มันไม่ร้อนเลยนะนี่เอ๋ พอมีตอดอยู่ครับ ตอด มาแล้วครับแต้มแรก ปลาสวายเบบีลูกปลาสวาย โอ้โหน้ำดำๆนี้ไม่คิดว่ามันจะมีนะ เปิดฉากได้สวยของหน้าดินเลย วันนี้ก็กะจะมาตกยี่สกอยู่เหมือนกันส่วนในสองคันนั้นเป็นลำเก่านะอันคันนี้ลำใหม่เพิ่งจะผสมเมื่อกี้ ขออภัยเรื่องลมนะครับลมแรงมากเลย ขนาดกล้องผม มีโฟม ห่อมาก็ยังเสียงอู้อู้อ้าเลย ปลาสวายครับไซส์ประมาณสัก ครึ่งโลได้ประมาณนั้น ครึ่งโล เดี๋ยวตามมาต่อครับว่าจะมีปลาอะไรอีก นอกจากปลาสวาย ตัวดำเชียว <laughs> น้ำมันดำเนี่ย ส่วนปลานิลก็พอมีตอดอยู่ครับแต่ยังไม่ได้วัด ครับขออภัยนานาด้วยนะครับที่กล้องจับไกลตลอด มันเอาไปตั้งตรงอื่นไม่ได้เลยครับนอกจากหลังรถโอ้โหลมแรงมากเลย ผมดูใน คลื่นเสียงของไมค์ ขนาดไม่ได้พูดอะไรนะเฉพาะเสียงลมมาขึ้นครึ่งขึ้นเต็มขึ้นครึ่งขึ้นเต็ม จะบอกสงสัยฟังไม่รู้เรื่องแน่ถ้าอย่างนี้ ก็เลยต้องจับภาพตรงนี้ครับไกลๆหน่อย วันนี้มันเป็นวันอะไร ตอนเช้าก็หนาวหนาว ตอนเช้ามืดยังกับหน้าหนาวเลย พอสว่างมาก็ครึ้ม แล้วก็ลมแรง เดือนอะไรกันแน่เนี่ยนี่เดือนเมษายนนะเนี่ย เดี๋ยวตามดูกันครับถ้าผมตกสปิวได้ก็ผมจะยื่นเอาไกลๆก็แล้วกันคงไม่ได้เดินมาจ่อหน้ากล้องแล้วนะครับ ยกเว้นตัวใหญ่ เห็นยี่สกขึ้นแล้วตัวเล็ก ขึ้นใกล้ๆเบ็ดด้วย ตั้งใจจะมาเล่นยี่สก แต่น้ำอย่างนี้คิดว่ายี่สกไม่มีไงทีแรกยังเห็นตัวเล็กขึ้นเลยเมื่อกี้หางแดงเชียว ตามรับชมกันต่อครับ ว่าจะได้ ยี่สกกับปลานิลที่ผมตามหาไหมสองอย่างนี้ แต่สวายไม่ได้คิดเลย <laughs> มาเอง ตั้งใจจะมาเอายี่สกกับปลานิล ว่าจะไม่เดินมาซะหน่อย <laughs> ปลาขยง ข้างลาย สงสัยสปิวคงจะเจอแต่ปลาขยงนี่แหละดูแล้วปลานิลน่าจะ ยังไม่เข้า เพราะตรงเนี้ยผมเคยมาหว่านแหสมัยก่อนนะ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ ถ้าปลาอะไรเข้าก็จะมีปลานั้นนะเยอะ เมื่อก่อนปลาขยงลอยเป็นแพเลยที่ผมหว่านได้ทีโอ้โหขึ้นที50-60 ตัวเกือบ100 ตัว เวลามันมีก็มีเยอะเลย เหมือนปลานิลก็เช่นกันถ้าปลานิลเข้าก็เยอะ ถ้าปลาขยงเข้ามันเป็นหน้าหน้ามัน แล้วแต่หน้าไหนมันเข้าช่วงไหนมันเข้า ครับ หลังจากได้ปลาขยงตัวนั้นขึ้นมาก็ได้ขยงขึ้นมาอีกตัวหน้าดิน แต่พอดีไม่ได้เปิดกล้องไว้ ก็ แล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลย ส่วนสปิวผมคิดว่าน่าจะเป็นขยงเหมือนกันนะวัดไม่ติดเลย ติดมาตัวเดียวตัวแรกของปลาขยง เพราะงั้นวัดไม่ติดเลยตัว มันเล็ก เบ็ดผมก็เป็นเบ็ดตัวเล็กแล้วนะเป็นเบ็ดเบอร์5นี่แหละตัดมาจากตะกร้อ ซื้อตะกร้อชุดมา เราไม่ได้ทำตะกร้อเองไงก็เลยต้องซื้อเอา แล้วก็ ขมวดเบ็ดเอาใหม่ เพราะพวกนี้ทำเบ็ดหลวม โอ้โหลมยังก็อยู่ทะเล ดูทุ่นตะปิวตาลายหมดเลย ส่วนหน้าดินก็ ลมพัดเอ็นเบ็ดกระดิ่งดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนเหยื่อดูเพื่อ ปลาขยงมันติด จะได้มีปลาเพิ่ม แต่ตอนนี้ก็ได้หวายมาตัวก็อุ่นใจแล้ว ประมาณครึ่งโลได้ ไม่ใหญ่มาก ได้ขึ้นมาจริงๆด้วยครับเหี่ยงข้างลาย กล้าแล้ว เพราะ ไอ้ครั้งที่ได้เหี่ยงข้างลายตัวที่สองก็หมุนเก็บเบ็ดอย่างเงี้ยเป็นเหยื่อ ติดขึ้นมาเฉย ก็กี่แต้มแล้วเนี่ย หวายหนึ่งแหยงสองตัวนี้3-4 แต้มแล้ว เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็9 โมงกว่า แล้วพอดีผม สั่งไก่ย่างไว้กับส้มตำข้าวเหนียว บอกเขาตอน10 โมงเดี๋ยวจะไปเอา เดี๋ยวถ้าใกล้10 โมงผมต้องกลับก่อน เดี๋ยวเขาขายคนอื่นหมดทิป เอาละครับหน้าดินมีตอดมั้งแหละแต่คิดว่าไม่ใช่ปลาใหญ่อะ มันตอดตึ๊กตึ๊กแล้วก็หยุด ปลาใหญ่มันน่าจะลากหรือว่า น่าจะลากกับปลาใหญ่ แยงข้างลายอีกแล้ว ช่วงนี้ ศรีมหาโพธิ์ซอย9ปลาขยงข้างลายจะเข้าเป็นส่วนมากนะครับส่วนปลาอื่นก็อาจจะหลงมาบ้าง แต่เป็นหลักเลยตอนนี้แหยงข้างลาย ถ้าใครชอบนะ ผมว่าก็พอได้อยู่อ่ะ มันก็ได้มาเรื่อยๆตอนนี้แหยงข้างลายผมก็ได้มา4ตัวแล้วมั้ง สวาย1ตัว ปลานิลยี่สกที่ตามหาจะได้เปล่าไม่รู้ ลองคอยลุ้นกันอยู่ครับ40 นาที แหยงข้างลายตัวที่5ครับ ก็อย่างที่พูดเลยกำลังเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อ ช่วงนี้ขยงข้างลายเข้านะ ส่วนสปิววัดไม่ติดสักทีวัดไม่ทันมันไม่ได้ตอดเหมือนพวกปลานิล วัดไม่ทันมันตอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็หยุดแล้วเหยื่อก็หมดไปแล้ว วัดไม่ทันสักที ส่วนหน้าดินก็เนี่ย ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลย มันตอดก็ดูไม่รู้เรื่องลมมันแรง ตามรับชมกันต่อครับ เดี๋ยวเก็บอีกคันก่อนดีกว่า เผื่อมันติดขึ้นมาอีก <laughs> ถ้าไม่ติดยังไงก็ ช่างมัน ไม่อยู่ รอบนี้ได้แหย่งข้างลาย2ตัวเลย ตัวหนึ่งน่าเฉียว ตัวหนึ่งกิน ตัวใหญ่กิน เล็กเฉียวท้องป่องเลยกินลำ เดี๋ยวมันตอดอยู่พักนึงแรกที่ผมเดินไปรอบแรกมันตอดแล้วแต่ มันไปวัดอีกคันหนึ่ง ปลาใหญ่ขึ้นแล้ว แต่ไม่กินเบ็ดกินมาตัวเดียวเอง ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ คลิปนี้ก็2 ชั่วโมงครับก็ได้พอประมาณ ปลาขยงข้างลาย7สวาย1ถ้าตกเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆครับปลาขยงข้างลาย ถามว่าปลานิลมีไหมมีครับผมเห็นอยู่เป็นฝูงเลยแต่มันลอยหัวมันไม่ลงข้างล่าง แล้วก็ไม่กินเบ็ดด้วย แล้วอากาศมันไม่ค่อยดีครับ ครึ้มลมแรงน้ำก็เสีย ไม่รู้สวายมันเข้ามาได้ยังไงน้ำเสียแบบนี้น้ำดำก็เมื่อกี้มีคนตกอยู่เหมือนกันครับเขาก็ไม่ได้ได้ปลาขยงไปตัวเดียวเขากลับไปแล้ว เอาเป็นว่า ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าน่าจะเป็น อาทิตย์หน้าครับ และคลิปหน้าเจอกันครับผม